สัปดาห์ที่แล้วเราพาคุณผู้ชมมาหยุดอยู่ตรงสกายวอล์ก
ค่ะ
ยังไม่ได้เดินไปแต่ขอบอกเลยว่าเป็นสกายวอล์กที่ทำให้หนูนึกถึงนะคะว่าเป็นแคทวอล์กแคทวอล์ก <laughs> แล้วถามถึงแรงบันดาลใจสักนิดนึงว่าในการสร้างสกายวอล์กอันเนี้ยทำไมถึงอยากจะสร้างอันนี้คะ พี่ด้าระวังเสือเสือ
ครับ
ว้ายตายละ
เดี๋ยว
นี้ด้วยคะ
มีเสือด้วยค่ะ
สวนนงนุชอีกอะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ปั้นมาให้ฮะ
ค่ะ แล้วลิงนี่ล่ะคะ
ลิงนี่ขายอยู่ข้างถนนไม่เกี่ยว
แล้วเป็นคนที่เห็นหุ่นดีแบบนี้เนี่ยทานปลาเนี่ยทานแต่แบบไข่ทาน
ใช่
กับพุง
หมูทานแต่มัน
ฮะ
ไม่ได้ดูแลเรื่อง
ปลานี่กินแต่พุงไข่ หมูสะเต๊ะเนี่ยต้องมันครึ่งหนึ่งเลย
<laughs> โอ้โห